ข้อที่ 6 ครับ มองการเทรดให้เหมือนการทำคะแนน ไม่ใช่การทำเงิน เมื่อไม่นานสักเท่าไหร่ประมาณปีที่แล้ว มีนักเรียนผมคนหนึ่งมาถามผมว่าเวลาผมเทรดทำไมผมไม่เครียด เทรดเสียทำไมผมหัวเราะทำไมผมเทรดได้ผมก็หัวเราะทำไมดูมีความสุขจังเลย พี่อยากจะทำแบบโยได้ทำไมโยกล้าออกหลอตใหญ่ๆทำไมโยสอบกองทุนแล้วโยออกหลอตใหญ่ได้ทำไมโยเทรดกองทุนโยกล้าได้กล้าเสีย แล้วดอดาวมันต่ำมาก โยทำยังไง ผมก็เลยบอกเขาไปครับว่าพี่ถ้าพี่จะเทรดกองทุนโดยปราศจากความเครียด ถ้าพี่จะเทรดแล้วทำให้พี่รู้สึกว่ามันต้อง relax ตลอดเวลา ถ้าพี่จะเทรดแล้วมันทำให้ความรู้สึกพี่มัน flow พี่ต้องคิดว่ามันไม่ใช่เงิน มันคือแต้ม มันคือคะแนน เหมือนเราเล่นเกมอะพี่ แล้วตอนนี้เขาก็เป็นโค้ชเหมือนกัน เขาก็สามารถเทรดโดยการออกหลอตใหญ่ได้ จริงอยู่ครับที่เทรดเดอร์เนี่ยหรือนักเทรดเนี่ยก็เทรดเพื่อเงินทั้งนั้นนะครับ เพื่อมีชีวิตที่สุขสบายแล้วก็ดีขึ้น แต่ส่วนใหญ่ให้ค่าของตัวเลขและจำนวนเงินที่ต้องการจะได้มากเกินไปนะครับ สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้รู้สึก ว่าเราเนี่ย กดดัน ทำให้ระบบเทรดเนี่ยมันเสียหายได้ง่าย ๆ ให้เราเทรดแบบชิลๆ นะครับ ไม่ต้องสนใจตัวเงินนะ ให้โฟกัสไปที่วิธีการทำคะแนนก็พอ นักมวยมืออาชีพ เวลาเขาขึ้นชกครับนะครับ การอยากชนะการอยากได้แชมป์มันคือจุดมุ่งหมายของทุกคนอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งครับที่นักมวยจะเรียนรู้ และทำตาม เรียนรู้วิธีหลบหมัดครับ และวิธีออกอาวุธออกหมัด ยิ่งหลบหมัดได้เยอะเท่าไหร่ คะแนนเราก็เยอะเท่านั้น แล้วแชมป์คุณจะได้เอง ถ้าวันนี้คุณหลบหมัดให้ได้มากพอ คุณยิ่งได้แชมป์เร็วขึ้น ต่อยยังไงก็ไม่โดนหลบหลบหลบ ถ้าเขาคิดว่าไงครับ เฮ้ย ไฟนี้ต้องแชมป์ยังไงก็ต้องแชมป์ตะบี้ตะบันต่อยอย่างเดียวเลย แม่งต้องชนะ ยังไงต้องชนะให้ได้ ขึ้นเวทีผู้ขาสั่นพับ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 ตายแล้วชนะเพราะว่าโดนต่อยไปทีนึงอุ้ยเครียดอุ้ยเครียดมากเลยโอ้คะแนนลดแล้ว แต่ถ้าคนอีกคนนึง เรียนต่อยแบบชิวๆเรียนรู้วิธีหลบหมัด วิธีตอบโต้ พอชนะถึงเวลาเขาก็ชนะ ยังไงแชมป์ก็คือแชมป์เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เรามองการเทรดเป็นแค่เกมเกมนึงมันคือเกมการเงินครับ มันคือวิธีเก็บแต้ม มันคือวิธีเก็บ point จงให้ความรู้สึกกับมันว่าเราไม่ได้แพ้เสมอไป จริงไม่จริง ตอบผมหน่อย ไม่มีใครแพ้เสมอไป นะครับ แล้วก็ไม่มีใครแพ้ตลอดเวลา ถ้าวันนี้เราอยู่บนพื้นฐานของการบริหารเงินที่ถูกต้อง สุดท้ายแล้วคำว่าแพ้มันก็แค่ตัวอักษรไทยแค่นั้นเอง <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ มันก็แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรยากเลย มาข้อสุดท้ายข้อที่ 7